ทำอะไรคะ
อันนี้สั่งกระเป๋ามาครับ มาเปิดดูว่าดีไหม
สั่งกระเป๋า
อันนี้มีกรรไกรนะครับ
กรรไกรฉันมีอยู่นะ นี้
ได้ครับ ช้าไปนิดนึง
ใจร้อนอยากเปิด
น่าจะแบบใบใหญ่ไปนะมีผ้านะ
นิยมสั่งออนไลน์ก็งี้แหละ ไปซื้อที่ร้านเลย
เดินไปหาซื้อก็ไม่รู้จะซื้อที่ไหน
ซื้อร้านราชวัตรเยอะแยะ ของอาเฮียห้อยขาย
ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกัน โอเค
<laughs> อะไรเนี่ย ซื้ออะไรให้ฉัน
เอาไง
<laughs> ฉันต้องพายกุชชี่ เธอซื้ออะไรให้ฉันเนี่ย
ผู้ทรงผู้ซี่เลยเหรอ
เนี่ยเหรอ
อืม
<laughs> นี่เธอถึงขั้นซื้อกระเป๋าให้พี่เลยเหรอ พอสมควรนะเราน่ะอ๋อ
ดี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 
ซื้อกระเป๋าให้ฉัน <laughs> ตลกว่ะ ไหนสะพายสิ อืม ข้างในด้วยเหรอ อืม
ใส่
ทำไมถึงคิดซื้อรุ่นนี้ให้ฉัน ความจริงฉันต้องใส่ หิ้วเฮอร์เมสนะ
เก็บตังค์ไปซื้อข้าวกิน
<laughs> เธอเอากระเป๋ายี่ห้ออะไรมาให้ฉันสะพายเนี่ย
ขาดเหมือนกันเลย
จริงๆฉันต้องหิ้วเฮอร์เมสจากฝรั่งเศสนะอ้วน นี่มัน กระเป๋าอะไรเนี่ย มีชั้น ยอดเลยอ่ะ อือหือ